ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ลูกค้าถามกันมาเยอะเหลือเกินสี่ล้อกลางมาเมื่อไหร่สี่ล้อกลางมาตอนไหน เดี๋ยวรอบนี้ผมจัดสี่ล้อกลางหัวการ์ตูนให้ทั้งสามคันนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพเดี๋ยวขึ้นภาพหน้าปกแล้วก็แจ้งราคานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาทุกคัน ให้ลูกค้าดูนะครับ รถเทสมาทุกคันนะครับห้าร้อยโลดันยาวๆนะครับเรื่องความร้อนอะไรไม่มีปัญหานะครับเครื่องดีคัสซีสวยทุกคันนะครับ ย้ำลูกค้าใครต้องการรถ สี่ล้อกลางจะเข้าที่แคบเข้าสะดวกเติมน้ำมันก็เท่ารถปิกอัพอเนกประสงค์ครับป้ายเล็กไม่ติดเวลา ทั้งสามคันนะครับย้ำลูกค้าว่า ป้ายเล็กไม่ติดเวลา มาเริ่มกันเลยนะครับคันที่หนึ่ง คันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ คันนี้เพิ่งได้เข้ามายังไม่ได้รีวิวเลย บางเจ้าว่าอย่าเพิ่งรีวิวนะกลัวไม่ทันอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็พยายามหารถให้ลูกค้าเรื่อยๆเดี๋ยวคันนี้จะทำรีวิวคันเดียวต่างหากนะครับ มาเริ่มกันเลย สี่ล้อกลาง เอ็น เค อาร์ ด้านหน้านะครับ คันนี้ power air ครบนะครับป้ายเล็กไม่ติดเวลาภาษีปีหกแปดนะครับ ภาษีปีหกแปดหัวการ์ตูน นี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ รถยืนสวยทุกคันนะครับใครหาสี่ล้อกลางมาที่เดียวจบที่เดียวเลยนะครับ นี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ อันท้าย นี่ด้านท้ายนะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลานะครับ พื้น พื้นสวยนะครับพื้นเป็นพื้นตีนไก่นะครับพื้นสวยสภาพคัดสีสวยนะครับ พื้นสวยสภาพคัดสีสวยเครื่องเป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงนะครับเพลาลอยนะครับ เพลาลอย สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงเพลาลอย สภาพคัดสีสวยนะครับย้ำลูกค้าตามตรงว่าสภาพคัดสีสวย อ่ะให้ลูกค้าดู นี่สภาพคัดสีสวยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแรง สี่ เอช เอฟ สภาพภายในรถเพิ่งได้เข้ามานะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับคันนี้ ยังไม่ได้ล้างเลย เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสีดำกระจกไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแอร์เย็น power นะครับย้ำลูกค้าว่าแอร์เย็น power ทรงรถยืนดีมากนะครับยืนดีทั้งสามคันนะครับยืนดีมาก ลูกพี่ยกลูกพี่ยกหัวนะ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง เครื่องดีนะครับ เครื่องดีสภาพภายในก็สวยนะครับ สภาพภายในสวยยังไม่ได้ทำความสะอาดล้างเลยนะครับ ชึ่งเดียวรู้เรื่องครับ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง เครื่องดีคัสซีสวยครับ คันนี้ขับมาขับมาแต่สุโขทัยนะครับ ห้าร้อยกว่าโลนะครับ แต่สุโขทัยเกือบหกร้อยนะครับ ดันแถวน้ำหนาวมานะครับ นี่คันที่หนึ่ง ยกหัวมาเป็นประมาณนี้นะครับ สภาพ ไอ้เปียกเอาลงเลย ใครหาสี่ล้อกลางสักคันเข้าที่แคบอเนกประสงค์ เดี๋ยวคันนี้ผมย้ำลูกค้าว่าผมทำทรงเลงให้ด้วยนะครับ ทรงเลงเสมอหัวนะครับ พื้นเสมอหัวเลย เนี่ยเสมอหัวจะดูสวย ทรงเลงแบบนี้เนี่ย โทษ ขอโทษนะครับ พอดีกล้องอาจไม่จับ แบบเนี้ยเสมอหัวจะสวยนะครับ เวลาขนของขนอะไรอเนกประสงค์นะครับ นี่คือคันที่หนึ่ง แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ แอร์เย็นมากๆ สภาพภายในสวย มุมมองดีมากนะครับ สี่ล้อกลาง สีสวยนะตัวนี้ คันต่อไป สี่ล้อกลางนะครับ ตัวนี้ภาษีปีหกเก้านะครับ ภาษีปีหกเก้า ข้อก็ทำเสมอหัวแบบนี้ให้ลูกค้าทุกเจ้านะครับ มีหมวกมาครบนะครับ เวลาเก็บผ้าใบ ทะเบียนเป็นทะเบียนประมูลนะครับ เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลา ย้ำลูกค้าว่าป้ายเล็กไม่ติดเวลาเพลาลอยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง ด้านหน้า ยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย มาก็รีวิวให้ลูกค้าเลย ล้างก่อนส่งอยู่แล้วนะครับ นี่ชุดหน้าเงานะครับ สีขาว น้องหน้าเงาสีขาว นี่เลย สวยนะครับ สภาพสวยมากนะครับอันนี้ สวยมากๆ นี่ ป้ายเป็นป้ายประมูลด้วยนะครับ เป็นป้ายประมูล ไซส์ความยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ กว้างเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ สี่ล้อกลาง เบาะสวยนะครับ เบาะสวยมากนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ นี่เบาะสวยมาก ไม่มีรอยขาด คันนี้ช่วงล่างนิ่มมากนะครับ สภาพภายในสวยนะครับ นี่ สี่ล้อกลาง เอ็น เค อาร์ นี่ ตรงนี้มีที่เปิดรับลมด้วยนะครับ ระบบไฟหลังหัวเก๋งทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติ อันนี้ power air เย็น ย้ำลูกค้าว่า power air เย็นนะครับ นี่ คันนี้คัสซีสวยนะครับ นี่ สี่ล้อกลาง กว้างเมตรเก้าสิบห้านะครับ ความกว้างเมตรเก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ทรงเล็งเสมอหัว พื้นปูด้วยพื้นเหล็กแล้วนะครับ ฉากจับทั้งสองข้างนะครับ พื้นเป็นพื้นเหล็กนะครับ รถพร้อมใช้ครับ จัดให้ลูกค้าพร้อมใช้ทุกคันนะครับ รถพร้อมใช้ สภาพคัสซีสวยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงสภาพคัสซีแล้วพาลูกค้าเดินดู สภาพคัสซีสวยมากๆนะครับ ก็เน้นเครื่องดีคัสซีสวยบอดี้สวยให้ลูกค้าเป็นหลักครับ ทรงรถยืนดี นี่แหละครับอเนกประสงค์ของสี่ล้อกลาง ป้ายเล็กไม่ติดเวลา ลูกพี่ ลูกพี่ ไอ้เปียก power air นะครับตัวนี้ power air เย็น สภาพสวยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงดันกันยาวๆครับ นี่ เอาหัวลงเลย เดี๋ยวฝ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้าดูก่อน อ่า ยกหัวเป็นประมาณนี้ สภาพก็สวยนะครับ บางทีคลิปผมลงคลิปไปไม่เปิดการมองเห็นลูกค้าไม่เห็นนะครับ เลยต้องมาลงคลิปรวมอีกรอบหนึ่งนะ เอาหัวลงเลย โอ้ แอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นมากๆ ภาษีปีหกเก้านะครับ เป็นป้ายประมูลด้วยคันนี้ เดี๋ยวพาดูทีละคันแล้วแจ้งราคาท้ายคลิปทุกคันนะครับ นี่ คันนี้สวยมากๆครับ ขับดีมากๆ คันต่อไป คันต่อไปเป็นสี่ล้อกลางนะครับ ตัวนี้สี่ล้อกลางเครื่อง สี่ เจ จี ร้อยแรงนะครับ สี่ เจ จี ร้อยแรง เล่มเอกสารครบทุกอย่างครบนะครับ หมายเหตุหัวยังไม่แจ้งลงเล่มกับเครื่องไม่แจ้งลงเล่มนะครับ แหนบหน้าแหนบหลังพอลอย หัวการ์ตูนนะครับ กระจกไฟฟ้า ด้านหน้า สภาพด้านหน้า ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ เริ่มมืดแล้ว ฝั่งด้านขวาของตัวรถ สภาพภายใน คันนี้สภาพภายในสวยนะครับ เป็นกระจกเป็นกระจกไฟฟ้า สภาพภายในสวยเลย เบาะก็ได้นะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะ เบาะสวยเลย เบาะทั้งสามคันสวยทั้งสามคันครับ จะซื้อจะขายสี่ล้อกลางราคาแข็งมาก แข็งโป๊ะเลยสี่ล้อกลาง ทำทรงเล็งให้ทุกคันนะครับ บริการจัดส่งก็จัดส่งลูกค้าได้นะครับ เล่มเอกสารครบทั้งสามคันนะครับ อยู่กับผมครบนะครับ ไม่ต้องรอ ด้านท้าย ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะครับ แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับ ลูกพี่ ยกหัว อ่ะ ยกหัวกันเลย ซับประตูก็สวยนะคันนี้ เครื่องเป็นเครื่อง สี่ เจ จี ร้อยแรงนะครับ สี่ เจ จี ร้อยแรง ผมไม่ดูฝั่งด้านนี้จะได้ยืนแบบ เห็นภาพรถยืนเต็มๆทรงสวยครับ อ่ะ เอาหัวลงลูกพี่ เอาหัวลงปิดประตูเลย ยก ดับเครื่องนะ ดับเครื่อง หัวลงเลย คันนี้ Air Power เพลาลอยนะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลา ภาษีหกแปด หมดเดือนสิงหานะครับ คุยกันตามตรงให้ลูกค้าให้โอนให้ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าสะดวกนะครับ อเนกประสงค์เลย ทรงรถยืนสวยมากนะครับ มาแจ้งราคาทีละคันก็ไหวเท่าไหร่ก็โทรมาคุยกันเรื่องราคานะครับ บริการจัดส่งจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ ย้ำลูกค้าเลย อยู่ที่ระยะทางนะครับสำคัญ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสี่ล้อกลาง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ ทำทรงเลงให้ด้วยนะครับ ทำคอกทรงเลงให้ด้วย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอ็น เค อาร์ นะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลา Air Power คันต่อไปก็ สี่ล้อกลาง ป้ายเล็กไม่ติดเวลาเป็นป้ายประมูลด้วยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ทะเบียนป้ายประมูล สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คอกทรงเลงพร้อม คันนี้เดี๋ยวทำคอกทรงเลงให้ด้วยนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อไป เอ็น เค อาร์ สี่ล้อกลาง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ย้ำลูกค้าอีกรอบหนึ่ง ย้ำลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้หัวกับเครื่องไม่แจ้งลงเล่มนะครับ แต่เล่มเอกสารชุดโอนอยู่กับผมครบนะครับ ใครไม่ซีเรียสได้เลย เข้าไร่เข้าสวนก็ได้อเนกประสงค์ครับสี่ล้อกลาง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สีขาว สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะครับ คันนี้ทำทรงเลงให้นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท บริการจัดส่งจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ จะซื้อจะขายสี่ล้อกลางก็เป็นราคานะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลา ใบขับขี่ส่วนบุคคลนะครับ เหมือนใบขับขี่รถกระบะทั่วไปนะครับ ไม่ต้องใช้ใบขับขี่ของรถหกล้อนะครับ ใบขับขี่รถกระบะทั่วไป เติมน้ำมันก็เท่ารถกระบะบรรทุกได้เยอะกว่า ขนอ้อยก็ได้ขนมันก็ได้ขนข้าวก็ได้ขนตู้เครื่องเสียงก็ได้นะครับ กระบะเปิดได้ทั้งสามด้านทั้งสามคันนะครับ คอกทรงเลงครบบริการพร้อมส่งให้ลูกค้าได้นะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง ลูกค้าอยากให้ติดฟิล์มก็ได้นะครับ ติดฟิล์มให้ได้เพื่อกันความร้อนนะครับ ให้ลูกค้าได้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน แจ้งราคาทุกคันครับ ชัดเจน ขอบพระคุณ เอฟ ซี มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณยอดติดตาม ใครต้องการสี่ล้อกลาง เอ็น เค อาร์ มาดูที่ปอรุ่งเรืองครับ จบที่เดียวเลย ขอบพระคุณ เอฟ ซี มากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ